สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน แป๊บเดียวทะลุถนนมิตรภาพพี่น้องมันจะบ่าวกวางอยู่ไปยูเทิร์นครับ นั่นลอดลอดสะพานลอย มีหอดแสงไฟมิบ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 แสงไฟร้านนั้นขายอันใบพัดน้ำฝนพี่น้องลางเที่ยก็ตกใจเดะลางเที่ยมองมาแต่ไกลนี่คิดว่าเป็นด่านนะนะ สีม่วงสีแดงสีส้มจั่งซั้นนะครับ อ๋อเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นตั่วนี่แหมพี่น้อง เฮ็ดไอ้สวนหย่อม เหมือนแบบเป็นสวนเป็นของหลวงอะนะครับ เพิ่นมาติดตั้งอิหยังล่ะดอกไม้เข็ม แล้วก็แล้วก็ติดถังน้ำไว้ประมาณสี่ถัง เอาไว้สำหรับรดน้ำอัตโนมัตินะครับ มิตรภาพนะพี่น้อง เส้นมิตรภาพเนี่ยหม้องเส้นบ่าวกวางแล่นเนี่ย ระยะประมาณสิบเจ็ดโลติถ้าบ่าวกวางจำบ่ผิดเกือบๆยี่สิบโล เขาเจ้ามีแบบกำหนดจำจัด อ่า จำกัดการไอ้ใช้ใช้ความเร็วเด้พี่น้อง บ่ให้แล่นเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามีการวิ่งเกินกิโลเมตรแปดสิบมันจะมีแบบกล้องวงจรปิดนะครับผม คอยถ่ายรูปนะพี่น้อง แชะครับผมฮอดบ้านโลดจดหมายน้อย <laughs> บ่าวกวางก็แล่นบ่เกินแปดสิบดอกพี่น้องส่วนใหญ่แปดสิบกว่าๆนิดๆบางเที่ยหกสิบตามกฎหมายเพิ่นนั่นแหละ ปฏิบัติไปตามกฎหมายดีที่สุด ส่วนใหญ่เป็นคนต่างถิ่นเนาะ ลางเที่ยเพิ่นบ่รู้จักจั่งซี้ ลางเที่ยแบบด้วยการงานหน้าที่เพิ่นเร่งรีบ เหยียบอย่างเดียวพี่น้อง ลางคนเหยียบ รถยนต์แต่ละรุ่นซุมื้อนี้แฮ่งแบบมีแต่คันแรงแรง นั่งอัดคลิปสามนาที พอได้ส่งงานในระบบพี่น้องเนาะ ดีเดะบ่าวกวางว่า แนวคิดหยังบ่ออกก็จับถ่ายรูปเจ้าของนี่ล่ะ นั่งไปเรื่อยเว้าไปเรื่อยเปื่อยนะพี่น้องเนาะ เอาหมดแล้ว